มาลุงนี่คนกดดันเฮาวะ
อันลวกเนี่ยมันกินได้หลาย
ครับ
มันกินสดๆบ่เกินสี่ห้าดอกนี่ล่ะ
ยากนะเพิ่นกดดันแต่เด้เหรอลุงดูนี่โอ้ยแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวจูจีจุกจิกเราหนีเลยคิดว่าว่าเราเลยไปหุ่นก่อน
รุจีเอ็นวะรุรุจีกับสีว่าเอ้ย
เออ
เขาปิ้งยังไงเขาต้องใส่ห่อตองบ่
บ่กับปากผ้ารวดแล้ว หรือผู้ใดมากินดิบกับแบ่งออกไว้นั่นตัว
มามาย่ำ
ย่างซื้อผัวเจ้าไทยว่าแต่บัดทีไปเอิ้นเจ้าไทยเมื่อแล้ว
เอาเป็นยาเดี๋ยวล่ะเจ้านาย
เดี๋ยวฟ้าไม่เห็นอยู่แล้ว
นั่นน่ะเด้เออ
เออเอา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 นะ
เออ
เออผมบ่ค่อย
เออ
มันจับความสามัคคีกันเราเห็นว่านั่นคือจังบุคลากรในองค์กรนี่แหละทุกคนสามัคคีซึ่งกันและกัน
เออ
เพื่อพัฒนา โอ้จากก็เซฟกระทะห้างได้นี่ อันนี้เซฟกระทะดีตัวนี้มันจับเป็นก้อนกันก้อนเนี่ย
นี่ก็เสียบกระทะห้างนี่ละเขาก็เสียบ
กินบนท้อง
เรียกว่าเพราะนั่นเปียก
เจ้าเฮ็ดหนังสือให้เขาเนี่ยล่ะ อัน
เขาลงไปของก่อนละก่อนเพราะว่าเมื่อวานเขาไปเฮ็ดตัวหนึ่งแล้วไหม
อืมหมู่บ้านมาอยู่ทางนี้พอเห็นเล่าว่า
ว่านเขาไปเฮ็ดตัวหลังก่อนที่เย็นน่ะได้ว่าน
ไม่มันเหียโอ้ย
เฮ้ยเฮียจังไดจังซี่เหรอลุงเสียเขากำลังว่าสิซิดบึ๊บเที่ยเดียวแม่เลยเสียจังหวะเลย
เดี๋ยวมันที่เป็นแบบเซฟกระทะห้าง
โอ้ ย
คันนี้คือเป็นที่แปลกๆว่ะคือมีตู้หยังหน่อยเนาะอันมันเป็นเครื่องมันเติมแอร์นะเติมเติมมันย้ายแอร์เราเรียนมาเราเลยสงสาดอกอันนั้นทุกหันแต่ว่าเลี้ยวทางเขาหอสมุดก็เลยเศร้าแย่หัวมันนะมันจะสิมาเฮ็ดอีกตัวนั้นตัวนี้เฮ็ดตัวนี้ก็ได้ใส่ก้อนมาหั่นนะ
โอ้ยอย่าซะเนาะอย่าซะเนาะคือคือหวานแต่ฝีมือทอดไข่งวดรุ่นสิได้ทอดสู้กินซื้อไข่เป็ดมาไว้ถ้าทอดอยู่ตะหลังทอดไข่เป็ดมันจังเป็นตาแซ่บ
หืมไข่หยังไข่เป็ดอ่ะ
อืม
อยู่หันอยู่หันตามข้องนั่นเขาขายแผงเท่าไรล่ะไข่เป็ด
มันบ่มีตะหลิวเฮีย
โอ้โหจะมีบริไปทางนั้นเนาะที่ว่าขามบ้านทางนครไปทางบ้านอาจารย์อิสระ
บ่บ่ครับ
มันบ่มีแต่มันบ่โทษเด้อครับ
อยู่หันที่มี
มันบ่มีตะหลิว
คนใหญ่หนึ่งเขาอัน
มื้อหลังซื้อตะหลิวมาแล้วเจ้านายสิให้ทอดไข่
เขาเอาอันไข่เป็ดไปว่างขายอยู่ข้อสะพานนั่นแหละ
อืม
เด้อ
เป็นเลี้ยงเป็ดอยู่ที่หันเลี้ยงเลี้ยงเป็ดปล่อยอยู่หันลำมั้ง
เฮ็ด เด้อเจ้านายเด้อถ้าสิสู้สู้กินเอาตะหลิวมานำ
อืม โอ้ยจับพี่ก็ดีแล้วตัว
ฮะอืมครับพี่ยังเลยกินมาเฮ็ดไปสงสัยอั่นท่านมามาดอกคิดว่าน่าสิมาแต่กับองค์ดำ
เอาเลยตอนนี้กินมาเพียกลับเอา
โอเคเดี๋ยวไปเก็บบักวิ่งให้
บ่อันนี้ได้มาเพียมีอยู่ที่กินคำมั่ม
แก้วกับนี่เดี๋ยวอยู่ในถ้วยนี่แก้วที่ผมเอาวะนี่ เอาไปแดกว่าสั่นนี่ไหม
มันยังว่าเอ๊ะกระดาษนี่ยังนอนอยู่เนาะแล้วยกลงมาแล้วกระดาษมันเหียมาเนาะ
อืม เออ
มันเหียมานำบันไดมันเหียมาอยู่ทางที่ขึ้น.